คลิปนี้สิมารีวิวสีผมลูกสาวค่ะ ที่ตอนต้นเดือนเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วคลิปนึงว่าลูกสาวเพิ่นไปเฮ็ดสีผมเฮ็ดสีม่วงเฮ็ดเล่นสงกรานต์ค่ะ ก็เลยสิมารีวิวว่าหลังจากเฮ็ดแล้วเป็นจั่งใด ก็เดี๋ยวสิมีสภาพผมตอนเฮ็ดเสร็จใหม่ๆกับสภาพผมปัจจุบันมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสีมันเป็นจั่งใดแน่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตอนที่ย้อมเสร็จใหม่ๆเลย ตอนที่ย้อมเพิ่งเสร็จค่ะ อันนี้ช่างเพิ่นถ่ายไว้ให้ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือสภาพผม อันนี้ก็คือสภาพผมที่ย้อม อันนี้ได้จักมื้อแล้วคะลูก ประมาณ 2 สัปดาห์เนาะ สีก็เริ่มจืดๆแล้ว จากที่ตอนนั้นย้อมใหม่ๆ แต่ว่าสิ้นเดือนไปย้อมคืนเด้อลูก
อุ้ยเอาขึ้นแล้วแท้
เอ้า เจ้าก็ไปมอบตัวมื้อใด
กลางเดือนหน้า
ยืนยันสิทธิ์แล้วก็ต้องเบิ่ง ก็ต้องย้อมก่อนไปมอบตัวนั่นล่ะ
โอ้ย มันบ่เป็นหยังแล้ว มันมหาลัยแล้ว
บ่ได้ บ่เรียบร้อย
แต่ครูไม่อยากต้องหัวนักเรียน
ก็ซ่าง มันบ่เป็นตาเบิ่ง มันอันนี้เกินไปเนาะ มันบ่แม่นสีปกติที่เขาเฮ็ดกันเนาะ ก็ต้องไปย้อมคืน สิเสียเงินอีกแล้ววะ แม่นบ่บัดนี้ มันอันนี้โพดลูก มันก็ต้องย้อมล่ะ มันหลายเกินไป มหาลัยก็สิเป็นหยัง มันบ่เรียบร้อยเนาะ หลังจากทำสีไปได้ 2 สัปดาห์ เพิ่นเฮ็ดผม เพิ่นเฮ็ดสีผมตอนเล่นสงกรานต์ค่ะ คลิปก่อนๆที่เคยถ่ายว่าเพิ่นเฮ็ดสีผมนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ มันก็บ่ค่อยม่วงปานใดดอก มันก็จะออกประมาณ มันบ่ม่วงนี่เนาะ พิมพ์นั้นออกแบบนี้เลยแต่ทีแรกเลยเนาะ มันม่วงอยู่บ่ทีแรกแม่นบ่ เออ ทีแรกม่วงอยู่เนาะ แล้วก็มาออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ ประมาณนี้